ใครมาแอบทำไม แอบทำไม
พี่น้องมื้อนี้สาวสุกาไปรับน้องขวัญข้าวมาเล่นอีกแล้วจ้า ไปรับมาไวกว่ามื้อวานนี้มื้อนี้เนาะ อ่า สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ไปรับน้องขวัญข้าวนะพี่น้องพอแต่เพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่นก็แล่นมาส่องอยู่อันประตูเนาะ หน้าต่างนะแล่นมาส่องเบิ่งเพิ่นตื่นนอนไวมื้อนี้บ่ได้ไปเฝ้าเอาเพิ่นเนาะ แล้วก็ เพิ่นหา อยากมาได้พี่น้องอยากมาขนาดจนโบกมือลายายสองรอบสามรอบ <laughs> นะน้องข้าวน้องข้าวสวัสดีก่อนค่ะสวัสดียังไงคะ สวัสดีค่ะสวัสดีป้าป้าลุงลุง เอฟ ซี หน่อยสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องข้าวจ๋านะคะเป็นลูกพ่อบอยใช่ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ น้องต้องพูดว่าใช่ค่ะ เดี๋ยวพ่อบอยจะมาหาน้องนะคะพ่อบอยเสร็จงานก่อนนะคะ พ่อบอยไปทำงานนะคะน้อง น้องคิดถึงพ่อบอยไหมคะ คิดถึงมากๆรักพ่อบอยไหมคะ รักพ่อบอยนะ อ่ะไปพ่อไปเล่นข้างในปะ พี่น้อง <laughs> มื้อนี้กับบ่ให้อันป้านางอุ้ม เห็นป้านางโลนแล่นหนีป้านางมื้อนี้น่ะ น้องข้าวจ๋าเพิ่น ไป ไปดูตรงนู้นไปดูริมโขงตรงนู้นน้อง นั่นอุ้ยไปดู มาแอบดูป้าหมีป้าหมีทำอะไรตรงนี้ ป้าหมีทำอะไรตรงนี้คะนี่ เห็นไหมป้าหมีเรียกเรียกเรียกป้าหมีหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
ป้าหมีทำอะไรถามป้าหมีหน่อยน้อง หึ
ป้าหมีเก็บมะแข้งไปใส่แกง
ป้าหมี ป้าหมีทำอะไรคะ
มะแข้งหรือว่ามะเขือพวง
เคยมีเก็บอันมะแข้งพี่น้องมะเขือพวงเสียมาใส่แกงหน่อไม้
เก็บมะเขือพวง
เอ้ยนางเพิ่นบ่ได้สู่มีเมนูเฮ็ดมะแข้ง เอ้ยมีก็เลยเก็บเอากำลังอ่อนๆเลย
เก็บไปเมื่อใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
แม่นแซ่บได้เฮ็ดใส่แกงหน่อไม้ อืม น้องจ๋าเห็นไหมป้าหมีทำอะไรน่ะไม่ลงไปเนาะกลัวงูกลัวงู งูตัวใหญ่ๆนะน้อง เฮ้ยนกอยู่ทางไหนน้องได้ยินเสียงนกไหมคะ เฮ้ย พี่น้องคือมื้อนี้กะ ได้มีคุณแม่และกะคุณพ่อทางขอนแก่นเนาะ เพิ่นนะมาเที่ยวงานอยู่อันนครพนมพี่น้องเพิ่นกะน้องไม่ลงไปนะ เพิ่นมาเที่ยวงานอยู่นครพนมแล้วเพิ่นก็ข้ามไปเที่ยวท่าฝรั่งเมืองท่าแขกเนาะ แล้วก็เพิ่นนะกลับมาแล้วก็มาเลาะงาน เลาะงานแล้วก็เจอ <laughs> เจอสาวสุกอยู่งานพี่น้องสาวสุกนะกำลังกินนั่น อะยังนั่งกินอันนั้นอยู่อันแคมอันถนนนั่นแหละบนถนนคนเดินนั่นแหละ อันเพิ่นก็ เห็นเพิ่นก็หึใช่สาวสุขหรือเปล่าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ยืนเบิ่งโดนเติบพี่น้องสาวสุขก็หันมองเอ้าเพิ่นคือมองสาวสุขแปลกๆเนาะแล้วเพิ่นก็ทักเนาะพี่น้องเพิ่นเป็น เอฟ ซี มาจากขอนแก่นเนาะคุณแม่เพิ่นก็ออกมาแว่ลิ้นมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นเอาเบอร์โทรให้นางติดต่อมาแว่ลิ้นแล้วก็อุดหนุนของฝากจากนครพนมที่เอื้อยนางขายเนาะกลับบ้านไปพี่น้องก็ได้หลายเมนูเลยเนาะอุดหนุนปลาจุ่มพร้อมเพิ่นก็ถามหาน้องขวัญข้าวนำได้เพิ่นว่าบ่ได้รับน้องขวัญข้าวมาเล่นบ่เพิ่นว่าเนาะเฮารับมาแล้วตอนเย็นเมื่อวานนี้เนาะตอนเที่ยงเฮายังบ่ได้รับมาแล้วก็หาก็รับมานี้ซึ่งเพิ่นก็ได้ฝากอันค่าขนมให้น้องข้าวไปโรงเรียนด้วยนะน้องข้าวเงินซื้อขนมคุณคุณแม่ เอฟ ซี ฝากให้น้องนะคะขอบคุณขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ไหว้คุณแม่ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะไหว้สวยๆอันน้องลองอันลองยืนไหว้ก่อนไหว้ยังไงคะขอบคุณสวยๆก้มหัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะได้แล้วได้แล้วเอ้ยเอาไว้ซื้อขนมนะคะน้องซื้อขนมไปโรงเรียนนะเพิ่นกาฝากให้น้องขวัญเข้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอาไว้ซื้อขนมไปโรงเรียนพี่น้องอันมารอบก่อนๆน้องขวัญเข้าเพิ่นยังบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะมารอบนี้นะเพิ่นได้ไปโรงเรียนอันเลี้ยงเด็กนะพี่น้องอยู่อันอหย่างก็ทางในเมืองบ่อยนาง
ยงใจยุทธ
ยงจะยุทธอหย่างทางในเมืองพุ่นแหละเอ้ยนางเคยไปรับเพิ่นมื้ออื่นนี้กาเพิ่นก็สิไปโรงเรียนแหละพี่น้องมื้อนี้นะเพิ่นบ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ถือวันพักเสาร์อาทิตย์เพิ่นพักมื้ออื่นเพิ่นก็สิเตรียมตัวไปโรงเรียนสุดไปโรงเรียนเพิ่นก็มีแต่ชุดเป็นตะแพงเป็นตะแพงแต่ละวันต้องเปลี่ยนชุดคนละสีเนาะคนละอันเนาะคักเนาะพี่น้องอันนักเรียนอยู่ไทยนะมันสิมีวันแบบว่าใส่ชุดอันนั้นชุดอันนี้เนาะบ่คือฝั่งลาวเขาได้แบบเด็กอนุบาลก็อาจสิมีตอนนี้นะแบบว่าเปลี่ยนชุดแน่ส่วนนั้นประถมกับมัธยมแบบใส่ชุดเดียวรวดเลยฝั่งลาว <laughs> บ่มีชุดหยังในวันหยังเลยก็อาจจะมีชุดสาวหนุ่มอย่างประมาณนั้นเนาะน้องดีใจไหมคะเอาเก็บไว้ตรงไหนคะไหนกระเป๋าน้องอยู่ไหนถุงถุงกางเกงน้องอยู่ไหนใส่ถุงกางเกงได้หรือเปล่านี่ถุงน้องนี่ใส่ได้ไหมคะใส่ได้ไหมคะกลัวหายน้องกลัวหายแล้วคะฝากกับอาสุกไว้ก่อนนะคะอ่าฝากกับอาสุกไว้ก่อน <laughs> กลับไปแล้วค่อยเอานะคะเอาไว้ไปซื้อขนมพรุ่งนี้นะน้องนะเฮ้ยน้องกลัวป้านางทำไมคะน้องกลัวป้านางทำไมไม่รักป้านางเหรอวันนั้นยังบอกป้าหมีว่ารักรักเรียกเรียกหาป้าหมีหน่อยป้าหมีทำอะไร น้องไปตามหาป้าหมีสิป้าหมีไปไหนแล้วหึป้าหมีไปไหนแล้วนะได้ยินเสียงไหมเรียกป้าหมีหน่อยป้าหมีน้องเรียกป้าหมีป้าหมีนะป้าหมีอยู่ไหน
ใครเรียกเนาะใครเรียกเนาะ
น้องไปจูงแขนป้าหมีหน่อย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ฮะป้าหมีรักอุ้มหน่อย
นะ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
นะป้าหมีรักกัน้ได้
โอ ยรักจังเลย
ให้ป้านางอุ้มหน่อย
รักจังเลย
ป้านางอุ้มหน่อยค่ะ
นะให้ป้านางรักหน่อย
ป้านางอุ้มหน่อย
ให้ป้านางรักหน่อยค่ะ
ป้านางรักหน่อยอ่ะ
ลองให้ป้านางรักหน่อย
เดี๋ยวคนอื่นกลับหมดแล้วป้านางเหลือป้านางคนเดียวนะ
อยู่กับป้านาง
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อือหืออืมเอา
อ้าวตอบปันกบคือเมื่อ
เอา
สาแล้ว
วานเลย
อืม
ลืมป้าแล้วหรอ
อืม
ป้าก็รักนะ
ป้านางรักนะ
ป้าก็รักน้องนะ
ป้านางใจดีป้านางรักเด็กมาก
ไอเพชรยังอุ้มได้เลยป้านางทำไมอุ้มไม่ได้แล้วพี่น้องบาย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 
บ๊ายบาย
ฝนตก
บ๊ายบาย
พี่น้องตอนนี้นะได้ยินเสียงฟ้าร้องคือฝนสิตก
บ๊ายบาย
งานทางในเมืองฝนจะเป็นอย่างไรเนาะฝนตก
โอ้ยคนเขารักกันเนาะเอากอดคอเลย
ขายของ อุ้ยรักกันจังเล
รักกันรักกัน
ย รักกันจังเลยสองประหลานว้า
รักกันรักกัน รักจังเลยรักจังเลย
ย ไปออกมาดูมาดูฟ้ามืดฝนจะมาหรือเปล่า
ไป ไป
ฮะน้องกินไหมขนมไม่รู้ของน้องเพชรขนมน้องเพชรน้องกินไม่ได้มันเผ็ดนะถ้าน้องอยากกินขนมน้องต้องให้ป้านางรักก่อนนะ
อ่ะให้ป้านางรักหน่อย
มาให้ป้านางรักหน่อย
มาเอ้ยนาขนมข้าวโพดนะ
ป้านางมีขนมนะ
ป้า
ให้น้องก่อนไป
จับก็บ่ได้โอ้ย
จับก็ไม่ได้ได้รักป้าหมีจังเลย
ตะโตโตนตะโตนโตนเนี่ยป้านางมีหนม
น้อง ให้ป้านางรักก่อนนะ
ป้านางมีหนมอ่ะให้ป้านางอุ้มให้ป้านางอุ้มแกะขนมให้กินนะ
รักไหมคะขนม ให้ป้านางอุ้มก่อนนะ
ให้ป้านาง
เอามี
เอาแต่
เอา
ขนมล้อ
ขนม
เอาแต่ขนม
บ่เอา
เอาป้าแกะให้
เอาแต่ขนม
ให้ป้าแกะให้ลูกให้ป้าแกะให้
ป้าแกะให้เขาซื้อมาจากงานน้องอยู่เนาะ
อืม
พอดีเลยฝากน้องขวัญข่าวเพิ่น
ซื้อมาแต่งาน
น้องชอบกินไหมคะขนมอันนี้น้องเคยกินไหมมีถามเพิ่นดู
ชอบค่ะ
เรากินได้ไหมคะ
น้องน้องเคยกินไหมคะเคยกินไหม
กินได้ไหมคะ
หืม
น้องกินได้ไหมคะ
พูดหน่อยสิลูก
อ่าขอบคุณ
โอเค
ชิมหน่อยชิม
ตีมึง
ของ
อ่ะ
เลยนาง
โอท็อปเลยนี่จ้ะพี่น้อง
ของโอท็อป
ชิมให้อาสุกดูหน่อย
อ่า
อืมน้องกินได้ไหมแข็ง
เพิ่นเบิ่งปะนางกิน
อืม
กัดเลยน้องกัดเลย
อ่ะลองดูลองดู
แซ่บพี่น้อง
กัดดูชิมดู
หมูกรอบ
ชิมดูแล้วกัดเลยลูกกัดเลย
ขนมน้ำอ้อย น้องกัดเลย
น้องน้อยได้กินดุนะ
ไปเอาน้ำปะนาง
<laughs> เอาปะนาเอาใส่ปากหน่อยหน่อยหนึ่ง
น้องกัดเลยของน้องกัดเลย ไม่กิน
กินกับบอกกินนะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่เคยกินบ่จากขนมเลย
ป้าหมีกลับบ้านอาสุกกลับบ้าน เหลือแต่ป้านางคนเดียวนะ
อืมป้านางไปรับน้องอยู่โรงเรียนนะ
อืม
น้องไม่รักป้านางจะ แล้วป้านางจะทำยังไง
<laughs> ป้านางคนเดียวนะ
อืม
เดี๋ยวน้องก็บอกว่า ยายน้องอยากไปหาป้านาง
นั่น
น้องจะไปหาป้านางริมโขง
นั่น
นะ <laughs> บอกว่าจักคำเลยสองมือนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เว้า สองมือนี้แล้วนะ
อ่า เพิ่นยังบ่สนิทเดี๋ยวให้รอเล่นลองเล่นนะเพิ่นนานๆเนาะ
แม่น รู้สึกว่าเริ่มใหญ่แล้วน้องขวัญข้าวเป็นสาวขึ้นอีกแล้ว
<laughs>
กินเลยน้องกินเลย พี่น้องมาเบิ่งกันตอนนี้นะ
ไป ฟ้ามืดป่ะนี่ เหมือนฝนจะตกเลย
ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตก
เหมือนฝนจะตกเลย
แต่ว่าเราปิดเครื่องบินแล้วเด้อพี่น้องนี่
อาฉุกขา อาฉุกขา
แต่เอ๊ะน้องกัดเลยขนมพี่น้องนี่เนี่ย
อาฉุกขา
ฟ้ามืด ฝนที่มา
เดี๋ยวให้อาฉุกพาน้องเดินเล่นไปดูด็อกด็อกนะคะ
ไหนดอกดอกอยู่ทางไหนน้องฮะ น้องบอกอาสุกหน่อยอะดอกดอกอยู่ทางไหนชี้บอกอาสุกหน่อยฮะ
ฉุกยังไม่รู้ว่าด็อกด็อกอยู่ไหนบอกอาฉุกหน่อย
ดอกดอกอยู่ไหนเนาะ
น้องข้าวพาไปดูเนาะ
อ่าพี่น้องพักอย่างนี้พักตำลิงก็มีบ่น้องข้าวมานี่ก่อน
ตำลึง
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เออมีเก็บแล้วพักตำลิง
เก็บได้หน่อยหนึ่งแล้ว
นี่นี่
เออ
พี่น้องผักตำลึงนี่กำลังเป็นยอดอ่อนๆงามๆเลยเนี่ย
เอาไปใส่ต้มเส้น
น้องเคยกินไหมคะ เคยกินน้องเคยกินค่ะ
คุณยายเก็บให้น้องกิน
วิตามินหลายๆพี่น้องผักอันนี้ เด็ดบ่อยแห้งออกเนาะคันบ่เด็ดนะบ่ออกได้
อยู่ฝั่งนั้นก็มีเด้
ฝั่งไหน ทางข้างน่ะ
ฝั่งข้าวอืม ยอดใหญ่กว่านี้ได้
เนาะ ไปน้องมานี่มานี่มานี่ นี่อันนี้ก็แม่นบ่เอ้ยมี
น่าสิบ่แม่น เมาได้เนาะ
<laughs> มันคือคล้ายๆกัน <laughs> น้องมาทางนี้มาทางนี้ค่ะ ตอนนี้ฟ้าร้อง ระวังนะคะพี่น้องหญ้านี่งัวมากเลยนี่ หญ้าพันธุ์นี่กำลังจะเป็นหมาก ข้าวน้องข้าวโอ้มีเพื่อนขี่จักรยานเยอะเลย
หืม พี่วินเหรอ
มีมีพี่วินไหมคะ
คนไหนพี่วินน่ะ
น้อง
คนนั้นคนเสื้อสีแดง
โอ้คนนั้นเหรอคะน้องข้าว
โอ้คนนั้นเนาะ พี่วินใช่ไหม น้องข้าวพี่วินหรือเปล่า
จักรยาน เอาไว้น้องขี่จักรยานเก่งๆค่อยเอามาขี่เล่นนะ น้องข้าว พี่น้องตอนแรงๆก็จะมีอันเพื่อนๆขี่จักรยานเล่นเนาะน้องมาดูเพื่อนขี่จักรยานเนี่ย น้องอุ๋งอิงเนี่ยขี่จักรยานเก่งมาก ชุดเข้ากับจักรยานเลย ตอนนี้ก็ประมาณ สิบห้านาฬิกาโอ้ยกว่าเนาะสิบ สิบหก สิบหกนาฬิกาเนาะได้นิดนึงให้พี่หมี สิบหกนาฬิกาครึ่ง โอ้จักรยานไฟฟ้า ขี่เร็วมาก น้องบ้านน้องไปทางไหนคะ ฮะน้องจำทางกลับบ้านได้ไหมคะ น้องลองถามเพื่อน ทางนั้นเหรอคะ
จำได้
โอ้จำได้เพื่อนจำได้เออกลับไปทางนั้น
เดี๋ยวโตอีกหน่อยก็ออกมาเองแล้ว
เดี๋ยวโตอีกหน่อยน้องก็ออกมาหาป้านางเองนะคะ ป้าป้าฟ้าร้องกลับดีกว่า
ไป
ฟ้าร้องแล้ว พี่น้องแต่ละปีค่ะถ้าว่ามีงานนะ เพิ่นว่าอัน เพิ่นบ่นไปแล้วเนาะว่าบ่อยากให้ฝนตกอะนะฟ้ามืดฟ้าร้องก็ธรรมดา ปีนี้เนาะก็ฟังเบิ่งตอนนี้ก็ฟ้ามืดมา ว่าฝนสิตกบ่มื้อแลงถ้าตกนะ อันเพิ่นก็สิห้ามของหั้นแหละแบบเขาเจ้าขายของโอนัทโอนัทว่ะโอท็อปหั้นน่ะ น้อง เสียงเขาเจ้าตัดหญ้าข้างในนี่ได้ น้องไปเรียกหาป้านางสิป้านางทำอะไร ป้านางอยู่ไหนเนาะเห็นป้านางหรือเปล่า
ป้านางไปไหนแล้ว
ไหนไหนร้านป้านาง ป้านางทำอะไรคะ น้องป้านางทำอะไรถามป้านาง เฮ้ยแอบดูป้านางด้วย มีแอบดูป้านางไปจ้าเอ๋ป้านางไปจ้าเอ๋ป้านาง ยานป้านางวะ จ้าเอ๋ป้านาง
ไปจักกะจี้ป้านางจักกะจี้พุงป้านางหน่อย
ไปไปจ้าเอ๋ป้านางจ้าเอ๋
เดี๋ยวจักจักกะจี้พุงข้าวดีกว่าจักกะจี้จักกะจี้
จักรจี้น้องก็จักรจี้ไหมจักรจี้
จักกะจี้จักกะจี้
เฮ้ยจักรจี้จักรจี้ เฮ้ยเดี๋ยวป้านางทำอะไรนะ แอบดูนะแต่กลัว ป้านางทำอะไรน้อง วันนี้น้องอาบน้ำหรือยังคะ บอกป้าหมีหน่อยน้องอาบน้ำหรือยังคะ อาบน้ำหรือยัง
อาบหรือยังหืม
น้อง ยิ้มให้ป้าหมีหน่อย บายบายป้าหมี อ่าบายบายไหนพยักคิ้วอยู่แบบไหนน้องเคยพยักคิ้วนะ ฮะ
ทำยังไง
ทำยังไง
ยักคิ้วยักคิ้วให้อาฉุกดูหน่อย
ยักคิ้วยังไงคะ
ยักคิ้วให้อาฉุกดูหน่อย
น่ะที่น้องเคยพยักลืมแล้วบริยักโดน
สงสัยลืมแล้ว สงสัยลืมแล้ว
บริยักโดนลืมแล้ว
<laughs>
เฮ้ย น้องจะไปไหนคะ น้องจะไปไหน ตอนนั้นเพิ่นใส่สุดอันนี้หาแบบยังใหญ่เนาะลำหลวมมารอบนี้พี่น้อง <laughs> สุดเล็กลงโซพุง เพิ่นเพิ่นมักออกมาส่องเบิ่งอันเพิ่นเพื่อนขี่จักรยานเล่นนะแถวนี้นะ พี่น้องผักกะเพราไว้นั่งเนี่ยนะป้าดใบใหญ่อีหลีอันผักกะเพราอันข้าวก่ำเนาะอาการข้าวก่ำ
กะเพราม่วง
กะเพราม่วงใบใหญ่เวลาเอาไปพัดอันกับอาหารนะกลิ่นฉุนแห้งนะเราทุกจนว่ากินมื้อเช้านี่จน
จามจาม
จามปิ๊ดๆเลยแซ่บแต่ว่าแซ่บนะแซ่บแบบกลิ่นมัน
หอมนะเจ๊
อร่อยมาก
ไปไหนแล้วน้องข้าว
อุ้ยน้องข้าวไปไหนแล้วเนาะ
น้องข้าวไปไหน
น้องข้าวอยู่ไหน
อยู่นี่
ถ้าน้องข้าวอยู่เอามือมาจับหน่อย
จับมือหน่อยจับมือ
จับมือหน่อยน้องข้าวอยู่ไหนจับมือหน่อยอุ้ยอยู่นี่เอง อยู่นี่เองน้องข้าวอยู่นี่เอง เขินหัวแล้วน้องไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนจะเอ๊ะจะเอ๊ะใครมาแอบตรงนี้ใครมาแอบแอบทำไมเฮ้ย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 ใครมาแอบตรงนี้น้องไม่ไปไม่ไปใครมาแอบตรงนี้ไหนอุ้ยน้องข้าวไปไหนแล้วอุ้ยน้องข้าวอยู่ไหนนะว้ายจุดอยู่นี่เองเขาแขวเพิ่นแล้วเริ่มหัวแล้วว้ายอยู่นี่เองอยู่นี่เองใครมาแอบตรงนี้ใครมาแอบไปจะเอ๋ป้าหมีว้าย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 จะเอ๋อุ้ยอุ้ยป้าหมีเป็นมือปลาหมึกจะมาจับน้องแล้วอุ้ยไม่จับน้องนะไม่จับน้องว้ายว้ายว้าย
อะจุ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 อะจุ
ว้ายน่ะไป
อย่าวิ่งอย่าตามอย่าตาม
เฮ้ยอย่าตามป้าหมีเฮ้ยวิ่งหนีก่อน
อย่าตามไม่ตามจริงนะไม่ใช่หยอก
ไม่ตามไม่ตามจริงเฮ้ยเฮ้ยแอบป้าหมีก่อนแอบป้าหมีก่อนมาล้มบ้านเลยนะเฮ้ยเฮ้ยใครไปแอบตรงนี้ว้ายว้ายใครใครเอ๊ะเอ๊ะใครมาแอบตรงนี้เอ๊ะเขาแขวเหินคุณมักจะเอ๋เจ๊เฮ้ยใช่น้องข้าวหรือเปล่านี่เจ๊เอ๋ว้ายใครมาทำอะไรตรงนี้เจ๊เจ๊ น้องน้องไม่ไป รถมารถมา น้องดูนกไหนนกนกบินอยู่ทางไหนน้อง ใครแอบตรงนี้ น้องใครแอบตรงนี้ อันนั้นพี่น้อง คือพ่อเพิ่นนะโทรมาแต่ตอน เช้าๆเพิ่นแหละเนาะ โทรมาว่าอัน ไปรับคนเข้ามาเล่นละบ่เพิ่นว่าจะให้โทรหาเนาะว่าสิโทรหาเพิ่นในตอนนี้นะแรงๆนี่ แต่ว่าอันมันมีฟ้ามืดฟ้าร้องนะ ก็เลยสิบ่ได้โทรเนาะ เดี๋ยวพังเบิ่งฟ้าฝนเศร้าจักหน่อย ยานอันฟ้าร้องฟ้าแลบนะ เรียกพี่สิ พี่อุงอิง พี่อุงอิงไปไหน เพิ่นอยากคุยกับลูกสาวเพิ่น ไปรับมาแล้วแต่ยังไม่โทรหาเพิ่นนี่ฟ้าร้องเขาปิดอันโหมดเครื่องบินไว้แล้วปิดสัญญาณไว้แล้ว ฟ้าร้อง น้องกลัวฟ้าร้อง
เหรอคะ
น้องกลัวฟ้าร้อง ใกล้จะกลับบ้านค่อยเอานะคะน้องนี่ ค่อยเอานะ เอาไว้ก่อนนะ ขอบขอบคุณแม่ เอฟ ซี อีกก่อน
ของเพิ่นหัดจื้ออยู่ได้โอ้
เอ้ ยไหวช่วยๆด้วย
ย ตังเด้
สาวซุกกต้องขอขอบคุญขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี และกะคุณพ่อ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เพิ่นมาแวะทักทายเนาะแล้วก็อุดหนุนแม่นางแล้วก็ให้ค่าขนมน้องขวัญข้าวด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งเดินทางตลอดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเด้อที่มาอุดหนุนแม่นาง
ขอบใจหลายๆเด้อจ้าคุณแม่ที่มาอุดหนุนหนูมื้อนี้เพิ่นก็อุดหนุนปลาแห้งแล้วก็ปลาจุ่มเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้กุนเชียงปลาส้ม
แม่น
หลายอย่างเลยจ้ะพี่น้อง
นี่มันเอาไว้เองแล้วเอาไว้เองแล้ว สำหรับคลิปนี้สาวซุกกะสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮากะย้านฟ้าร้องเนาะตอนนี้เนาะ กะสิบ่ให้ฝนตกมาก่อน จักหน่อยกะสิวิ่งมาส่งให้ยายเพิ่นแล้วน้องขวัญข้าวให้เพิ่นอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเนาะพี่น้อง
ยายเพิ่นสิเป็นห่วงเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนนั่นตกค่ะ
แม่น ยายเพิ่นเป็นห่วงบ่อยากให้แข่งฝนเพราะว่าเพิ่นก็หาสิอันอาการไข้ยังแบบ ยังบ่ทันหายหายดีคักหั้นนะเพิ่นก็บ่ให้กินน้ำเย็นเนาะให้กินน้ำอุ่นเพิ่นว่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวซุกในเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดีจ้า
บาย